สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีประกาศต่างๆจะแจ้งให้ทราบ ดังนี้ ประกาศจากงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในวันนี้จะมีการรับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา นักเรียนที่สนใจสามารถขอรับเอกสารการรับสมัครได้ที่ลานจามจุรีศรีโพธิ์
แกกลางวันนี้ไปกินอะไรดีอะคือแบบหิวมากกินโรงไหนดี
มาแล้วเนี่ย
เฮ้ยหนึ่งดูแกแกมานี่ก่อน
อะไรอะไร
โพสอะไรก็ไม่รู้ แกลองอ่านดู
สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน คืออะไรวะแก
ไม่รู้ว่าก็คงปลูกต้นไม้ทำสวนอะไรพวกเนี้ยไปเถอะ
อนุรักษ์ธรรมชาติอะไรประมาณนั้นป่ะ
เออแบบน่าเบื่อหิวเฮ้ยแกทำกันบ้านเสร็จยังคาบต่อไปแล้วเนี่ย
โอ้ยเมื่อวานฉันกลับถึงบ้านห้าทุ่มยังไม่ทำอะไรเลยแก
อ๋อเออแต่แบบการบ้านเยอะเวอร์จริงอะ
โอ้ย เหนื่อยว่ะ
เออแล้วไอ้โพสเมื่อกี้สวนพฤกษ์แกอยากเข้าเปล่า
มันก็น่าสนใจดีนะแก แต่ ฉันกลัวฉันจะไม่ไหวว่ะงานฉันก็เยอะนะเนี่ย
เออฉันก็อยากเข้าเหมือนกันนะสามปีในเตรียมมันจะได้คุ้มๆไง
เออฉันก็อยากหาอะไรทำอ่ะ
แต่แบบการบ้านเยอะอะ
เฮ้ยแต่มันก็น่าสนใจดีเปล่าวะลองทำดูมันก็ไม่น่าเสียหายนะ โอ้ย แค่งานโรงเรียนมันก็เยอะจะตายอยู่แล้ว ไม่เอาหรอกเหนื่อย เฮ้ยแต่มันก็ได้ประสบการณ์เยอะนะเอาไปใส่ portfolio ก็ได้ของแบบเนี้ยถ้าไม่ลองดูมันจะรู้ได้ไงอะ อยู่ดีๆจะสรรหางานเพิ่มให้ตัวเองทำไม สู้เอาเวลาไปเตรียมสอบ แอด สอบ แกด สอบ แพท โอเน็ต โทอิก โทเฟล ไอเอล กสพทอ สอวนโอลิมปิกวิชาการไม่ดีหรอ ลองถามตัวเองดูนะ ว่าเราเข้ามาที่เนี่ยเพื่อเรียนอย่างเดียวเลยเหรอ แล้วสามปีของเราอ่ะมันจะมีคุณค่าได้ไงอ่ะถ้าเราไม่สร้างประสบการณ์ดีๆให้กับตัวเอง แล้วสวนพฤกษ์มันมีดีอะไรอ่ะ ก็แค่ปลูกต้นไม้ อนุรักษ์ธรรมชาติอยู่วันๆแค่เนี้ยนะ จะมีดีสักเท่าไหร่กันเชียว
ไม่จริงครับน้อง สวนพฤกษ์ของเรามีอะไรมากกว่านั้น ถ้าน้องสนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ที ยู บี ซี งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
อืม ลองเข้าไปดูก่อนก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเนาะ เฮ้ย นี่คลิปอะไรอะ
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำและเสริมความเข้าใจของน้องๆ เกี่ยวกับงานสวนพฤกษ์กันค่ะ ตามมาเลย เย้ เราถึงที่หมายแล้วล่ะค่ะ และที่นี่ก็คือสวนสมุนไพรและแปลงเกษตร ซึ่งที่นี่นะคะ รวบรวมพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหม่อนเอยนะคะ มะขามป้อม กระท่อม กระท้อน หรือแม้แต่กระทั่งผักบุ้งเนี่ยก็มีนะคะ ผักบุ้งเนี่ยงามจริงๆ ตามมาค่ะเดี๋ยวพาไปดู ตึง และนี่ก็คือ จ้าดา ผักบุ้งนะคะในรูปแบบที่สมบูรณ์เพียบพร้อม พูดเลยว่าผักเนี่ยมีประโยชน์จริงๆนะคะ เป็นเพื่อนแก้เหงา อร่อย มีประโยชน์ ไม่อ้วนด้วย ชอบจริงๆเลย โชว์นะคะ เอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย น้องๆ หลายคนก็คงจะมีคำถามในใจใช่ไหมล่ะคะ ว่าสรุปแล้วสวนพฤกษ์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่สำหรับพี่นะคะ การที่พี่ได้เข้ามาอยู่ในสวนพฤกษ์ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ หรือการพรวนดินหรือการศึกษาการดูแลต้นไม้เท่านั้น แต่มันคือการศึกษาตั้งแต่คุณสมบัติของต้นไม้นั้น และนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกขมิ้นชันเนี่ยนะคะของพี่เนี่ยก็ได้นำมาต่อยอดในการทำเป็นพวก facial mask ที่เราเอามามาสก์หน้ากันขัดผิว หรือใช้ในการประกอบอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรน่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ
พี่ครับพี่ครับ นี่ใช่พี่สวนพฤกษ์หรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่ครับ น้องมีอะไรเปล่าครับ
เอ่อที่บอกว่ารับสมัครคนนี่ยังรับอยู่ปะครับ
เธอคือสิ่งที่ฉันตามหา คือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้
เธอคือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝัน คือสิ่งที่ฉันเฝ้ารอ เพียงพอแล้วที่มีเธอกับฉัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไป
มาร่วมสร้างประสบการณ์และความทรงจำดีๆ ในรั้วเตรียมอุดมศึกษาไปด้วยกันนะครับ แล้ว สาม ปีในเตรียมของคุณจะมีคุณค่าและน่าจดจำยิ่งกว่าเดิม สำหรับวันนี้มีประกาศแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้ เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝันคือคนที่ฉันเฝ้ารอเพียงพอแล้วแค่มีเธอกับฉันอยู่เคียงข้างกันตลอดไป